แล้วเสียงใสกินแล้วเสียงใสเธอ สวัสดีครับ แก้ปัญหาพนักงานไม่ยิ้ม ฉันอยากได้อ่ะแล้ววันนี้เรามี
สวัสดีครับ
นี่
เรียกว่ากล่องฮีลใจนะทุกคนเออเป็นกำลังใจสำคัญของครอบครัว
เธอเป็นกำลัง
อย่าลืมภูมิใจในตัวเองบ้างนะ อุ้ยบ้านะเราเป็นครอบครัวแล้วเหรอ
พูดเสียอาการ
ทุกเช้าที่ตื่นมาสู้ใหม่ คือความเก่งสุดๆแล้วนะ
ทำไมต้องรีวิวแต่ของกิน เพราะของกินมันมีแต่ของอาอะไรอะอะ อะ
อะไร
อะไรก็ รีวิวอะไรก็
ตามหาแปลกงาน
ล่าของ ที่ องค์
พระ
ปะ
ถม
เจ
งานจัดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาถึงวันที่
สิบสองพฤศจิกาครับทุกคน
เหมือนจะจัดยาวกว่าปีที่แล้วด้วยเพราะว่าเขาเลื่อนวันขึ้นมาทุกคนเขาไม่ให้จัดเกิน
ใช่
เขาก็เลยเลื่อนมาก่อนจัดก่อน
ดีก่อนมาก่อนเที่ยวก่อนเปิดก่อน
แดด
แดดก่อนไปตอนเนี้ยเขาล้ม
ไปก่อน อันนี้เราจอดรถที่โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ได้เลยนะคะไม่รู้ว่าเขาคิดตังค์ไหมยังไม่เห็นคนเดินมาเก็บมา
ปีก่อนคิดนะ
เออปีก่อนคิดอยู่นะ แต่ปีนี้ยังไม่เห็นนะจ๊ะถ้าจอดตรงนี้ก็คือเดินไปตรงข้ามถึงพระปฐมเจดีย์เลย เราเดินมาตรงฝั่งพระศิลาขาวเจอกับร้านลินลดาขนมเปี๊ยะเจ้านี้เจ้าใหม่ในองค์พระไม่เคยมีมาก่อนเป็นขนมเปี๊ยะที่ feel แบบโมจิยืดยืดแล้วก็มีไส้ฝอยทองหนาๆแน่นๆอยู่ข้างในไปดูกันว่ามีรสชาติอะไรบ้าง เลิศๆเลยล่ะร้านเนี้ย
ไปแบบ
หน้าตามันน่ากินมากๆมันแบบ มันไม่ใช่ขนมเปี๊ยะปกติที่เราเคยกินอ่ะดูหน้าตาน้องมีความช็อกโกแลตมีความเคลือบมีความเงามีความวาวมีความใจมีความเอยเอากี่รสดีอ่ะ สิบ อืม ข้างในมันเป็นโมจิ
อื
อื
ม
มเลอะเทอะมาก อร่อยมาก ไม่ได้หวานเกิน อร่อยเลย
โอ้ย
นี่หนูสามารถเอาหน้าโผล่มาแบบนี้ได้เลยนะ
อืมอืม
หอมมาก มันมันไม่ได้หวานเกินได้ไงทุกอย่างมันดูหวานเนาะ แต่ไม่ได้หวานเกิน
มันมีกลิ่นชาไหม
หอมเลย
โอ้ย
ตัวแป้งบางมากแล้วแบบโมจินุ่มๆอืม มิติใหม่มาก อือหือเหลือ ก่อนเลยค่ะคุณพี่พี่ ร้านนี้เป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์ซึ่งทำเส้นสดๆเลยทุกคนต้มกันหลังร้านกะทิเขาหอมมากๆแล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรนะสีแดงๆ
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบโรยด้านบนน้ำแข็งป่นเลิศ แพ็กเกจจิ้งน่ารักมาก เส้นหนึบหนับมากเขาบอกว่าเป็นเส้นสดด้วย อร่อยไม่ต้องสั่งหวานน้อย ลอดช่องทำสดนะจ๊ะ แล้ววันนี้เรามี นี่
เรียกว่ากล่องฮีลใจนะทุกคน
เราจะเอาไปแบบว่าฮีลใจพ่อค้าแม่ค้าที่ทำงานหนักๆมา มาดูกันว่าถ้าเขาได้อ่านข้อความเหล่านี้จะเป็นยังไง
ขอจับก่อนได้ไหม
เธออาจเป็น
ตอนนี้ทำงานหนักมากเลยขอจับก่อน
โชว์โชว์แบบว่าลองลองว่ามันจะเจออะไรบ้าง
เป็นคำว่า
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะมีรูปหัวใจด้วย เธอเป็นกำลังใจสำคัญของครอบครัว อย่าลืมภูมิใจในตัวเองบ้างนะ อุ้ยบ้านะเราเป็นครอบครัวแล้วเหรอ
สวัสดีครับเชฟเจมส์ครับจากร้านหมูกรอบเนวดายครับเรามาองค์พระปีแรกเลยครับผมฝากร้านด้วยนะครับ ร้านอยู่ตรงถ้าเข้าทางพระศิลาขาวนะเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ผ่านมาหนึ่งโค้งนะครับ ร้านเราจะอยู่ซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าเข้าทางถนนต้นสนนะครับ เราจะเลี้ยวขวาครับผมร้านเราจะอยู่ขวามือเลย อยู่ติดกับไก่ย่างสำริดแล้วก็ไล่ในกล้องครับผม
บางเนื้อฉ่ำมันน้อย
ใช่แล้ว
ถ้าชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยเท่าไหร่คะพี่
ชิ้นอย่างนี้น่าจะประมาณครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโล
สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แน่นอนว่าเราเลือก L แน่นอน สองร้อยเก้าสิบเก้า แต่ได้ใหญ่มากทุกคน ว้าว ฉ่ำเนื้อแน่นจริงเปล่า หนังฟูมาก แล้วเนื้อมันพอดีกับเนื้อเลยอ่ะ อร่อยโคตรๆปลาร้าแบบดูนัวมากอ่ะ แต่ว่าพี่ว่าอันเนี้ยคือสุด
หมูกรอบกรอบมากปลาร้าหอมกำลังดีเลยโคตรเข้ากันอ่ะ
กรอบเนวดายค่ะหมูกรอบเนวดายหมูกรอบเนวดายสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไซส์ L จัมโบ้
ครับ
Only you
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
นักรีวิวที่ดังที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยยศเลยโอ้ยยศเลย
น้ำชาไทยชาเขียวโกโก้แล้ว
ชาไทย
แบบเย็นครับ
เอาอะไรทั้งหมด
ทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดเลยพี่
เหมาเลย
เหมาเลยพี่ พูดเสียการ
เสียการมากน้ำขาวมากเลยค่ะ
พี่ไม่มีนมสดที่นี่พี่ ไม่มีนมสดไม่มีวิปครีม
อุ๋มอิ่มอะไรก่อน
เขาเรียกชื่อเรา
เก่งนะเนี่ย
สิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุดและน่าจะทำมาตั้งนานแล้วบอกกับพี่โชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่โชน
เออเอาสามน้ำเลยค่ะพี่
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
ค่ะโอ้ยอร่อยยัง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 
น้ำที่สาม
แก้วที่สาม
ขอบคุณครับ เล่นสะโพกค้างเหงื่อตกเลย
สั่งเยอะ
พี่ชาไทย
ของดีนครปฐมอ่ะทุกคนมาได้นะคะ
เขาพูดนะเขาพูดคำจา
โอเค ชาไทยครับพี่
พี่หนูมีอันนี้ลืมให้เล่น คือพ่อค้าแม่ค้าเขาทำงานหนักใช่ไหมหนูก็เลยมีกล่องฮิวใจ
ทุกเช้าที่ตื่นมาสู้ใหม่ คือความเก่งสุดๆแล้วนะ
ให้ค่ะมาปีแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับปีแรกครับ
หนักแน่นอนอ่ะพี่ไม่ต้องห่วงพี่แหละหนูไม่ถ่ายต่อแล้วร้านอื่นรอต่อนะหลักน้าอยู่ในเนี้ยทำไมอ่ะทำไม
มีคนติดใจมีคนติดใจ
ในที่สุดเราก็เจอพระร่วงแล้ว
สองชั่วโมง
คือถ้าจากฝั่งโน้นมาพระร่วงอ่ะคือครึ่งหนึ่งไง อันนี้คือครึ่งหนึ่งทุกคน โอ้ my god หนูมาช่วยโปรโมทวัดขอคลิปปังๆนะคะ
คนเหม็นนะ
ตุ๋ยอ่ะรถขยะวิ่ง
เฮ้ย อุ้ยจับหน้า
อุ้ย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 
เรามาถึงที่ที่ปังเวอร์ไก่หยง อันนี้คือคนกำลังทยอยเข้ามายังไม่มีคิว เพราะงั้นเราจะต้องได้ทุกอย่างนะวันนี้ก็คือมี original หนึ่ง แล้วก็มีน้ำสลัดโบราณหนึ่ง
ที่เราไม่ได้กิน
ใช่ แต่ไม่มีไข่เค็มเหมือนเดิม ไม่เป็นไร เอาเท่าที่มีก่อนเพราะตอนนี้ไม่มีคิวได้กินแล้วตอนแรกอ่ะ เหมือนวัดไร่ขิงเรากี่คิววะ เป็นร้อยอ่ะ กว่าจะได้กินทุกคน เพราะงั้นองค์พระมีเหมือนกันรีบมาต่อ ช่วงกลางวันยิ่งดีเลย เค้กไก่หยองมาครบเซตฉันได้กินน้ำสลัดแล้วอ่ะเขามาจากวัดไร่ขิงแบบเดียวกันไปเป๊ะยก copy paste ที่องค์พระนะจ๊ะ มาลองกันได้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
พระร่วงที่เราเดินมาเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายหันหน้าเข้าพระร่วง เจอแม่แอมเลยจ้ะใครจะดราม่าว่าเค้กไก่หยองไม่ต้องปกไม่ได้นะ อันนี้เค้กน้ำสลัดไก่หยอง อันนี้นำเวอร์มันจะมีความเปรี้ยวกว่ามายองเนสแล้วก็ไม่ได้นวลเท่าแต่ว่ามันเป็นรสแบบโบราณโบราณวัยเด็กอ่ะ ไก่โคตรกรอบ โอ้โหไททันบุก
คำใหญ่เกินไปไหมคุณพี่เฮ้ยแต่รสชาติดี
คำใหญ่อะไรเมื่อกี้ครึ่งคำของพี่ อลังการล้นจนแบบว่ากินตรงไหนก่อนดีคุณพี่
เฮ้ยเราก็มีฝีมือเหมือนกันนี่ว่า
โอ้ เสร็จแล้วอร่อยจุ่มลงไป
สองอันเลย
ถูกและดูด
เออ เราดูดหน้าเหมือนกันมากเลย
ว้าว ว้าว ใครไม่ดีดเดินช้าไม่ใช่เดินช้าเดินงานให้ลองมากินชาร้านนี้ดูนะจ๊ะ ใครมาถ่ายรูปแล้วเห็นคลิปนี้กรุณาบอกว่าตัวเองอยู่ในวินาทีที่เท่าไหร่ของคลิปเริ่ม ไปเดินกันต่อ ไม่น้องกลัวลืมน้อง คือสงสารเด็กแถวเนี้ยคือเขามายืนนานมากตั้งแต่เรามาเขายังไม่กลับเลยมึงเดี๋ยวให้ตังค์น้องหน่อยเนาะ ความสามารถพิเศษอะไรคะ
เอาพัดลมให้ใช้ได้
อะไรอ่ะ อันนี้ Amazing มาก ตามหามานานมากอยากได้ไปอยู่บ้านต่อแถวก่อนคนลุมเยอะมากน้องโคตรฮอตอะ so hot อะ ทุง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 สะหุยตาลาเลโรตาระ คาปูชินีเอสซาซินีใช่ไหมอะทุกคนพี่พี่พูดถูกปะอันนี้ตัวอะไรทุกคนใครรู้บอกด้วยมีอีกปะนี่นี่นี่คาปูชิโนเอสซาซิโนเฮ้ยตัว secret ที่เราเล่นกันนี่
อะไรอ่ะ
ไอ้กบยางล้ออะตัวสุดท้ายของเราอะเฮ้ยลืมชื่อเองอะ
ตัวคือตัวนี้
ตัวนี้อะไรอะ เธอจำได้ปะกบยางรถ น้องกูบอกเธอโบต้องถามคนที่รู้ถามผู้รู้ มีใครรู้จักตัวนี้ไหมครับน้องรู้จักตัวนี้ไหมคะ ไม่รู้ แล้วตัวนี้รู้ไหมอะ ลีลีลีลาลีลาว้าย รู้สึกเอ๋
แก่แล้วไปเถอะ
ไปดีกว่า ตอนนี้ค่ะที่พักใจพักกายพักคอเสียงเริ่มไม่ไหวแล้ว เสียงไม่มีแล้วพี่
เอานู้นไหม
กินอะไรถึงเสียงจะจะจะดี ร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ย
ดูใจของร้าน
มีน้ำที่เป็นน้ำผึ้ง พี่เขาบอกว่ากินแล้วเสียงจะดี ไอ้นี่ของฉันฉันจะเสียงดีแล้ว
สวยอ่ะ
นี่ความปึ้งของร้านนี้
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวกินยังไง
เฮ้ยทำได้จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยรสว่ะ
อืม
นี่รสอ่ะ
หืมสดชื่น
แล้วเสียงใสกินแล้วเสียงใสเธอ สวัสดีครับ
ใสกินแล้วเสียงใส
หนึ่งสองสาม
นี่ดีกว่าแม่เมย์มีอะไรมาให้ฝาก จับหนึ่งทีอ่านให้ฟังด้วย
อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองด้วยนะเธอเก่งกว่าที่คิดมากเลย
นี่ใจเล็กๆเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณเจียโมจิจ้าดังยาบราจ้า ใครจะเป็นลายต่อไปที่เราจะไปหิวใจให้กันนะไปกัน
เขาเจอเขาเจอคนนี้เขาเจอคนนี้สัมภาษณ์หน่อย วันนี้แต่งตัวดีมากเลยครับ ไม่ทราบว่าทำอะไรมาเหรอครับ
หนูเองค่ะหนูหนูเนยที่พี่รู้จักจำได้ไหมคะ
ไปไปดีกว่าเสียงแปลกมากเลย
ไม่ได้กินเลมอนกินดีไง เออไงล่ะไงล่ะ
Lady อ๋อ lady boy
ทำไมมา
ไม่เอาโค้กโค้กบริษัทนี้ไม่ให้กินโค้ก
นี่คุ้นๆเหมือน อี พี ที่แล้วเลยอ่ะ น้ำเปล่าก็ได้ เอ๊ะเนี่ยป้าเขาให้มาแล้ว
แอบกินโค้ก
ห้องน้ำตรงนี้เลิศมากเพิ่งเข้าเมื่อกี้จนต้องแบบเอาเงินไปหยอดเลยอ่ะ
นี่ห้องน้ำดีเลย
เนี่ยว่าตัวเองอยู่ที่นาทีที่เท่าไหร่
ยิงแอดใกล้หูมาก
จับตามองมีหลักฐาน
เอ้ย
เธอมันจะได้กินไหมคนเยอะอีกแล้วอ่ะ
กินที่เกษตรครั้งหนึ่ง
โอ้โคตรเข้มข้นนะแก้ปัญหาพนักงานไม่ยิ้ม ฉันอยากได้อ่ะขายปะ
เออ
เป็นร้านโกโก้ในตำนาน เก้าพันแปดร้อย ล้านปี เวลามาซื้ออ่ะต้องขี่อะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์มาซื้อ
ใช่
มาแล้วจ้าพูนๆเลย อยากรู้เลยว่าหวานนครปฐมเป็นไง อืม อันไหนหวานนครปฐมอืม
ชัดไหม
ชัดเจน คือมันหวานด้วยแต่มันเป็นหวานที่แบบกลมกล่อมอ่ะหวานนัวหวานนัวลาดลีเลยอ่ะ อืม อืม โอ้ย
เขาหัว
โอ้
ไม่ยากเลยค่ะทุกคนง่ายๆสบายๆเลยค่ะ
ย
อุ้ยเหงื่อ
สามส่วนสี่เปอร์เซ็นต์
ทีแรกคิดว่าจะครบรอบแล้วนะ
ยัง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
หกโมงสิบ
ประมาณสี่ห้าชั่วโมงชิล
ชิวๆไปต่อ
อยากนั่งอ่ะ และเราก็จะพลาดร้านนี้ไปไม่ได้นะคะเพราะเรามียูนิฟอร์ม
นี่
เต็มยศมากทรงเครื่อง
เหมือนเลย
ผลไม้ทรงเครื่องนะครับ เป็นเครื่องแน่นๆครับใส่ให้จุกๆแบบนี้เลยครับ ผลไม้เราจะมีแปดอย่างนะครับ มีมะม่วงเบานะครับกระท้อนส้มโอ
เดี๋ยวค่อยแถม
สละสตรอเบอรี่ลองกอง แล้วก็พุทรานะครับพุทราเป็นแช่อิ่มครับ
ล่าสุดเขามีกระท้อนของโปรดฉันฉันต้องตามมาตามมา
เข้าแขนเหมือนเดิม
เป็นกระท้อนไงไซส์มันเลยใหญ่ขึ้น เกินเบอร์เกินเรื่องเกินราวเวอร์
อือหือ
หน่อยมันจะเป็นแบบว่า feel ต่องคิวใจนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่าง
ทำงานด้วยใจแบบนี้ยังไงก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแน่
นี่แต่บ่ายสองตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโพไซดองแซลมอนดองกุ้งดองนะแต่ว่าเขาจะใส่มาเป็นกระปุกแบบนี้ สะอาดมากๆทุกคนอันนี้เป็นร้านแรกๆที่อิมมากินในองค์พระเลย
ร้านเรามีแซลมอนดอง มีกุ้งดอง มีกระพุนดอง แต่จริงๆอันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ของเมนูในร้านครับผม ถ้าลูกค้าอยากจะเจอร้าน มาทางพระศิลาขาวเลี้ยวขวาอยู่ตรงกลางเลยครับ
เดี๋ยวเราเอาข้าวนะมาโปะไข่ดองแล้วโปะแซลมอนดองกับกุ้งดอง จึงจึงปึงปึง
ขายที่นี่ที่เดียวนะ
อือหือ แซ่บ แต่ปีนี้เพิ่งเคยทำแบบนี้นะโคตรอร่อยอ่ะ อืม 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 ก็เดินมาจบที่พระศิลาขาวอีกรอบ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มตรง คนเยอะมาก นี่ยังไม่ถึงวันจริงเลยนะ แต่คนแบบเป็นล้านอะ เอาเป็นว่าเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
Day two เธอมากับฝนแต่ตรงนี้ไม่มีฝนว่ะแต่ว่าฝั่งนู้นอะหันไปปึ้ง
ไม่เขา
ดำ
เขาเขาเขาปักตะไคร้มาแล้ว ฝนไม่ตกหรอก ไปต่อ
พายุเข้าแน่เลยว่ะ ใส่ชุดเดิมนะคะ เพราะว่าเรามีวิดีโอสั้นด้วยเดี๋ยวคนจะงงว่าทำไมชุดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ยไปลุยกันต่อ
ร้านแรกที่เราจะมาเลยก็คือร้านพระนครเบเกอรี่ครับผม ร้านนี้เขาจะมีทั้งหมดเจ็ดเมนู แม่บอกว่ามาเอามาเจ็ดเมนูเลย
เมนูอะไร
มีเมนูตึ๊บ
มาไปชิ้นอย่างเงี้ย ลูกตาลมันนุ่ม มันนุ่มมากเลยอ่ะ รสชาติคล้ายกับมะพร้าว แต่มีความนุ่มมากๆเฮ้ย ไม่เคยกินมาก่อน อืม
หมูคาราเมลหอมมาก โคตรเข้ากับกล้วยอ่ะ
ออกมาถึงชิฟฟ่อนโรลแล้วตอนนี้สั่งเป็นโรลมะพร้าวปกติก่อนเพราะชอบมากเนี่ยโรลมะพร้าวปกติจะเป็นแบบนี้แต่ว่ารอบนี้แม่มีเป็นข้าวโพด เมนูใหม่ล่าสุดเฉพาะปีนี้เลยปีหน้าอาจจะเป็นทุเรียนส้มเช้งส้มโออะไรว่าไป
ขอมังคุดคัดจ้ะแม่
มักคุ้นคัด ข้าวโพด
เนียนมากแบบ คุ้มนะร้อยห้าสิบอ่ะกว่าจะเป็นของ เนียนเหมือนเดิม จึง
วันนี้เดบิวต์ค่ะเนื่องจากขายมาหลายปีแล้วแม่บอกว่ามาทำเองเถอะอ่ารับได้ดีจ้าชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนมีชิฟฟ่อนข้าวโพดยังไม่มีป้ายเลยค่ะคุณพี่ หนูเห็นอย่างนี้
เฮ้ย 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 เธอทำได้นะ
กลัวแม่จะม้วนไม่ได้ อันนี้ต้องมี skill ตั้งแต่กำเนิดเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ชิ้นละร้อยห้าสิบบาทเมนูใหม่โอ้ my god ว้าว หวานกำลังดีไม่ได้หวานเกินแล้วแบบถ้าใครชอบกินข้าวโพดนะตาย อุ้ยแตกๆ
ร้านนี้จะเป็นเมนูข้าวต้มยำทะเลนะคะ แล้วก็ข้าวหน้ากะหรี่ไข่ข้น
งานนี้ใหม่มากในงานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งมาเปิดเลยเป็นร้านข้าวหน้ากะหรี่ไข่ข้น ซึ่งมีสองแบบ อันนี้จะเป็นไข่ข้นต้มยำ อันนี้ไข่ข้นธรรมดา ละมุนมาก มีความเปรี้ยวหมด แล้วก็มีความเผ็ดด้วย รสชาติดีมากรสชาติดีมากรสชาติดีมาก
ปึ้ง
ไข่ข้นแบบละมุนลิ้นมาก
ไม่คือมีแต่ร้านที่เขาอยากขายของแต่ร้านนี้บอกลูกค้ารอก่อนอย่าเพิ่ง
ถ่วงเวลา
ยังไม่เสร็จ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับ
ร้อนไหมคือพี่นึกว่าพี่ร้อนคนเดียวเหงื่อพี่ตกเลย ติดยังนะ
ติดสวยแล้วค่ะ
โอเค
คนดูถามดิเบอร์อะไรคะโชว์หน่อย
เขาไม่ได้เข้าอะดิอันนี้ ที ซี ยู
อ่าถ้าเขาเป็น
ที ซี อี มันเป็นสังขยาไข่ แต่ว่ามันอยู่ในลูกมะพร้าว
อันนี้เห็นข้างในว่าคืออะไรบ้าง
เป็นแบบสังขยาแต่เนื้อมะพร้าวเยอะมากๆอ่ะ ไม่ได้หวานเกินเคี้ยวเข้าไปเจอเนื้อมะพร้าวกรุบๆเลย
คือจะมีความเป็นน้ำๆเนาะ
อยากได้ข้าวสวยมานะเอารูปข้าวสวยมานะ โบ๊ะ แต่ห่อหมกเขาดูเจ้มจนมากอ่ะ บ๊ายบาย
คือเราจะ
อยากไปด้วยอยากกลับแล้ว
ชุดเราเนียนมาก
หย่องลูกเกดกล่องละสี่สิบสามกล่องร้อย
ป้ายสวยมาก
เพิ่งเขียนเมื่อกี้
ก็ไม่รีบเท่าไหร่หรอกพ่อค้าน่ะ
จริง ช่วยโกย
เออ
โอ้ย โอ้ย
พี่กล่องละสี่สิบบาทสามกล่องร้อยค่ะเลือกหน้าได้นะคะพี่ คนมากๆนี่
ห้ามขยับ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไม่เคยเห็นหมี่กรอบที่ดูน่ากินขนาดเนี้ย เนอะ
อืมหอมหมูอย่างมากเฮ้ยอันนี้เข้ากันมาก อันนี้น่าจะเหมือนตัวสีชมพูไหม
ไม่มาก
แล้วพัดลมเป่าผมน้องกับผมอิ่ม
เรากำลังจะเดินหาแม่จูนทีดีเพราะว่าเราอยากไปกินรสชาติไส้กรอกลมควัน
เฮ้ยมีด้วยเหรอเขามาเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนวันแรกขิงเราไม่ได้กิน
เป็นประตูพระร่วงนะครับวันที่สองของเราอันนี้สวยงามมากปกติจะมาแค่ตอน
ขอเงินค่าขนม
หนูใครมารับ หนู
ค่าขนมหน่อย
หนูใครมารับหรือเปล่า
ไม่มีไม่ไป
ไปไปกับพี่ปะ
ไม่ไป ไม่เอาไม่กิน
แม่บอกว่าอะไร
แม่บอกว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้า อุ้ยเดี๋ยวมาอีกนะพรุ่งนี้มีร้านอีก มีไส้กรอกหรือเปล่าคะ นี่
โอ้ย
อ่านให้ฟังหน่อยนะจ๊ะ ว่าได้อะไร
เอาไม่ให้ฮึบเอาขอบคุณที่ทำของอร่อยให้ทุกคนได้ชิมนะขอบคุณค่ะน่ารักจัง
ออกเมนูใหม่ตลอดเลยนะคะคนเนี้ย
ของอร่อยจริง
จริง
น่ารักจังเลย
อันนี้พี่มองเห็น
มาจิกบ่อยมากแล้วเนี่ย มันมันใกล้แล้ว
เอาซึบ มันได้แล้ว
มันหายไปครึ่งหนึ่ง
มันต้องชิ้นหนึ่งมันต้องชิ้นหนึ่ง
คอย คอย
นี่ เฮ้ย
อีกที
มันมีความเผ็ดด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
มันมีความเผ็ดแล้วก็มีความกลิ่นแบบหนังกรอบๆเหมือนย่างมา
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง ตอนท้ายมันมีไส้กรอกขึ้นจมูก
อะไร ใช่ใช่มันมีไส้กรอกขึ้นจมูก ร้านนี้ชื่อร้านว่ากินอยู่แล้วเขาจะเป็นแบบว่าโมจิ ปั้นสดไอติม homemade ด้วยเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลย อันนี้ได้มาในราคา แปดสิบเก้า บาท เราสามารถเลือกไอติมได้เลยว่าสตรอเบอรี่หรือนมสดเอยอะไรเลือกได้หมดเลยแอลอ่ะ อืม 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 แป้งเขาอร่อยอ่ะชอบอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรารีวิวอะไรก้อนไปไกลได้กว่านี้ขอบคุณค่ะ
กาชาดสวนลุมเจอกันนะจ๊ะทุกคน
ไม่ไปโว้ย no.